สวัสดีครับ ชาวไทยมิธทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทยมิธเล่าฮิสตอรี่ครับผม วันนี้พี่โอจะพาไปขุดคุยเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องที่เอ่อใหญ่แล้วก็วนเวียนอยู่กับบ้านเรามานานมาก นานจริง
สวัสดีค่ะพี่โอแล้วก็น้องนายนะคะ สวัสดีชาวไทยมิธด้วยค่ะ นานขนาดไหนคะพี่โอ สามร้อย กว่าปีนี่ ฟังดูแบบโหไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า เรื่องอะไรจะอยู่ในความสนใจของคนไทยได้นานขนาดนั้น
ๆ นั่นสิครับน้องนาย คือเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มันเป็นเหมือนมหากาพย์เลยนะ ความพยายามจะเชื่อมสองฝั่งทะเลไทย จากแนวคิดที่เรียกว่าคอคอดกระ ในอดีตจนมาถึงโครงการล่าสุดที่รัฐบาลปัจจุบันผลักดัน คือ Land Bridge
อ๋อ เรื่องนี้นี่เองได้ยินมาหนาหูมากช่วงนี้
ใช่ครับคำถามคือ ไอ้ความฝันเนี่ย มันเป็นฝันอมตะที่จะพลิกโฉมประเทศเราจริง ๆ หรือว่าเออจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นหายนะครั้งใหญ่ที่เราต้องจับตาดูดีๆ วันนี้ไทยมิธเล่าฮิสตอรี่จัดให้ครับ เจาะลึกกันไปเลย
น่าสนใจมากค่ะ แต่ว่าขอถามก่อนเลยค่ะพี่โอคำว่าคอคอดกระเนี่ยที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ตกลงมันคือตรงไหนกันแน่คะ ใช่ตรงส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทย ที่เราชี้ๆกันในแผนที่หรือเปล่าคะ
อ่า เป็นคำถามที่ดีมากครับน้องนาย แล้วก็เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะ จริง ๆ แล้วคอคอดกระเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่ชื่อสถานที่แบบเจาะจงเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับ แต่มันเหมือนเป็นเอ่อชื่อเล่นหรือชื่อเรียกของโครงการ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ครับ โครงการขุดคลองเชื่อมสองทะเล ซึ่งตลอด สามร้อย กว่าปีเนี่ยแนวคิดเรื่องเส้นทางมันเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เลยครับ ส่วนไอ้จุดที่แผ่นดินไทยแคบที่สุดจริง ๆ บริเวณจังหวัดระนองกับชุมพร อันนั้นน่ะเขาเรียกว่า กิ่วกระ
อ๋อ กิ่วกระ
ใช่ครับ กิ่วกระ ซึ่งก็เคยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกเสนอให้ขุดคลองเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ใช่จุดเดียวเสมอไป แล้วก็คนละจุดกับโครงการแลนด์บริดจ์ปัจจุบันด้วยนะครับ สรุปง่ายๆ คือ คอคอดกระมันเป็นชื่อโครงการมากกว่าชื่อสถานที่ตายตัว
อ๋อ เพิ่งจะเข้าใจกระจ่างวันนี้เองค่ะ น้องนายนึกว่าเป็นชื่อสถานที่มาตลอดเลย
หลายคนก็เข้าใจแบบนั้น แต่ที่มันน่าทึ่งกว่านั้นคือ ความคิดที่จะทำโครงการนี้มันเก่าแก่ขนาดไหน ชาวไทยมิตรลองเดาดูสิครับ ย้อนไปไกลถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แห่งกรุงศรีอยุธยาโน่นเลย
ฮะ อะไรนะคะ อยุธยาเลยเหรอคะ พี่โอ อันนี้น้องนายไม่เคยรู้มาก่อนเลยจริงๆอะค่ะ ทำไมถึงคิดกันตั้งแต่ตอนนั้นล่ะคะ มันมีเหตุผลอะไรเหรอคะ
ใช่แล้วครับ อยุธยาเลย ประมาณปีพศ สองพันสองร้อยยี่สิบ นู่นเนี่ย คือสมัยนั้นเราค้าขายกับฝรั่งเศสใช่ไหมครับ ก็มีวิศวกรฝรั่งเศสเข้ามาสำรวจความเป็นไปได้ เป้าหมายหลักๆ ก็เพื่อการค้ากับยุโรปแหละ แล้วก็สำคัญอีกอย่างคือเรื่องการทหาร
การทหาร
ครับ การมีทางลัดเนี่ยจะช่วยให้เราส่งกำลังไปพม่าได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ทำครับ เพราะว่า หนึ่ง คือเทคโนโลยีสมัยนั้นมันยังไม่ถึง สอง คือพอสิ้นรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์การเมืองภายในมันก็เปลี่ยน โครงการนี้ก็เลยถูกพับเก็บเข้าลิ้นชักไป
โห เหมือนความฝันที่เกือบจะเป็นจริง แต่ก็ ก็ไม่เป็นนะคะ เสียดายเหมือนกันนะ
เหมือนเป็นปฐมบทของหนังม้วนเดิมเลยครับน้องนายที่มันจะฉายซ้ำไปซ้ำมา พอยุคสมัยเปลี่ยนเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์แนวคิดนี้ก็ผุดกลับมาอีกหลายครั้งเลย สมัยรอหนึ่งก็มีพูดถึงในเชิงการทหารอีก พอถึงสมัยรอสามชาติตะวันตกอย่างอังกฤษกับฝรั่งเศสเริ่มมองหาเส้นทางเดินเรือใหม่ๆ แข่งกันแล้ว อังกฤษนี่เริ่มเห็นเลยว่า ถ้ามีทางลัดผ่านสยามนี่โอ้โห ผลประโยชน์มหาศาล
แล้วสถานการณ์มันก็เริ่มเข้มข้นตึงเครียดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ สี่ ใช่ไหมคะ ที่แบบว่ามหาอำนาจเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องแบบตรงๆเลย
ถูกต้องเลยครับน้องนาย ตอนนั้นอังกฤษได้พม่าได้อินเดียไปแล้ว ก็อยากจะเชื่อมเส้นทางการค้ากับจีนผ่านสยามนี่แหละ ส่วนฝรั่งเศสที่เพิ่งทำคลองสุเอซสำเร็จ ก็ฮึกเหิม สนใจเสนอขุดคลองตราแถวกบุรีระนอง ที่นี่แหละครับ สถานการณ์ตึงเครียดมาก
ตึงเครียดขนาดไหนคะ
อังกฤษกดดันสยามขอเช่าเกาะสองเลยนะ ซึ่งมันอยู่ตรงปากน้ำปากจันต้นทางที่ฝรั่งเศสเล็งไว้พอดี เหมือนจะดักข้อกันเลย รัชกาลที่ สี่ นี้ทรงแก้เกมได้แบบ โอ้โห ชาญฉลาดมากจริง ๆ ครับ
ทำยังไงคะพี่โอ
ท่านไม่ทรงอนุญาตให้ใครขุดเลยครับ คือเลี่ยงสงครามไปเลย แต่ทรงแต่งตั้งตันกิมเจ๋ง ซึ่งเป็นคนจีนในบังคับอังกฤษ ให้เป็นเจ้าเมืองกระบุรี
เอ๊ะ คนจีนในบังคับอังกฤษ
ใช่ครับ คล้ายๆกับว่า ส่งคนของฝั่งอังกฤษไปคุมพื้นที่ไว้ไกลๆ เป็นกันชนทางการเมือง ไม่ให้ฝรั่งเศสเข้ามาง่าย
โห สุดยอดการทูตเลยนะคะเนี่ย แก้ปัญหาโดยไม่ต้องใช้กำลังเลย
ๆ ใช่ครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะ พอถึงสมัยรัชกาลที่ ห้า ฝรั่งเศสก็กลับมาอีก คราวนี้มาพร้อมชื่อเสียงของใครรู้ไหม เฟอร์ดินานด์ เดอเลเซปส์
อ๋อ คนที่สร้างคลองซูเอซ
นั่นแล้วครับ พอมีชื่อนี้มา ข้อเสนอมันก็เลยดูน่าเชื่อถือขึ้นเยอะเลย รัชกาลที่ ห้า ท่านก็ทรงรอบคอบมากนะครับ คืออนุญาตให้สำรวจ แต่ยังไม่ให้สัมปทาน หรือที่สมัยนั้นเรียกว่า concession ทันที และที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
อะไรคะ
ทรงส่งผู้แทนสยามไปด้วย แต่ผู้แทนสยามคนนั้นคือกัปตันแอลเฟรดลอฟตัสซึ่งเป็นชาวอังกฤษ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะนะคะ ส่งคนอังกฤษไปกับทีมสำรวจของฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ พี่โอนี่มันเหมือนส่งสายลับดูจับผิดกันชัดๆเลยนี่คะ
<laughs> จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับน้องนาย ผลลัพธ์ก็คือกัปตันลอฟตัสรายงานกลับมาว่า โอ้โห ขุดยากมาก เจอภูเขาสูงตั้ง สองร้อยห้าสิบ เมตร หินก็แข็ง แม่น้ำปักจันก็ตื้นเขิน คดเคี้ยวไปมาไม่เหมาะเลย
อ้าว
ยังครับ ยังไม่พอ ท่านลอฟตัสยังเดินทางไปลอนดอน แล้วไปพูดบรรยายคัดค้านโครงการนี้ในราชสมาคมภูมิศาสตร์ที่นั่นเลย เรียกว่าดับฝันฝรั่งเศสกลางเวทีโลกเลยทีเดียว ประกอบกับตอนนั้นเดเลเซปเองก็เริ่มมีปัญหาที่คลองปานามาด้วย โครงการคลองกระของฝรั่งเศสก็เลยต้องล้มพับไปอีกรอบ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง สรุปคือกลายเป็นว่าคนอังกฤษนี่เองที่เป็นตัวการทำให้ฝรั่งเศสขุดไม่ได้ในตอนนั้น
ก็มีส่วนสำคัญมากครับ แต่ถึงอย่างนั้นรัชกาลที่ ห้า ก็ทรงรักษาน้ำใจฝรั่งเศสนะครับ มีการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยให้กับเดเลเซปเป็นการปลอบใจด้วย
อ๋อ ประวัติศาสตร์ช่วงนี้คือซับซ้อนมาก แต่ก็น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ แสดงให้เห็นเลยว่า โครงการนี้มันผูกพันกับการเมืองระหว่างประเทศ โยงใยกันมาตลอดเลยนะคะเนี่ย
นั่นคือเรื่องราวในอดีตครับ ทีนี้เรากระโดดข้ามเวลามาดูความพยายามในยุคใหม่กันบ้าง หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า นะครับ ช่วงที่เศรษฐกิจโลกตกต่ำครั้งใหญ่หรือ Great Depression ท่านปรีดีพนมยงค์ก็เคยเสนอให้ขุดคลองกระนีนั่นแหละ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ก็ติดปัญหาเดิมๆครับ คือเรื่องงบประมาณ มันมหาศาลเกินไป
โหยเสียดายจังเลยนะคะ ถ้าตอนนั้นเราทำได้ ป่านนี้เศรษฐกิจไทยอาจจะดีกว่านี้ไปแล้วก็ได้นะคะพี่
มันก็มันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิน้องนาย เหมือนมันมีอาถรรพ์มีอะไรมาขวางตลอดเลย พอหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบ อังกฤษก็เคยทำข้อตกลงห้ามไทยขุดนะ ตอนนั้นกลัวกระทบสิงคโปร์ แล้วก็กลัวญี่ปุ่นจะใช้ประโยชน์ทางทหาร แต่ต่อมาข้อตกลงนี้ก็ยกเลิกไป
อ้าว แล้วไงต่อคะ
ความคิดเรื่องคลองกระมันก็เลยกลับมาเป็นพักๆครับ สมัยรัฐบาลทหารหลายยุคเลย ทั้งจอมพลถนอม จอมพลสฤษดิ์มีการศึกษา มีบริษัทเอกชนเข้ามาเสนอตัว อย่างบริษัทแหลมทองพัฒนา แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวซ้ำๆซากๆ เพราะปัญหาเดิมๆ คือ หนึ่ง เงินทุนไม่พอ สอง กังวลเรื่องความมั่นคง กลัวแบ่งแยกดินแดนภาคใต้
เหมือนเป็นหนังม้วนเดิมที่ฉายซ้ำจริง ๆ ด้วยค่ะ ฟังดูเหมือนเป็นโครงการอาถรรพ์ไปแล้วนะคะเนี่ย มีเหตุให้ล้มตลอดเลยค่ะ
ยังมีอีกครับน้องนาย ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีบริษัทที่ปรึกษาใหญ่จากอเมริกา ชื่อ TAMS Tibbetts Abbott McCarthy Stratton เสนอขุดแนวใหม่เลย เรียกว่าแนว ห้า เอ จากสตูลไปสงขลา ยาว หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตร บอกว่าใช้เทคโนโลยีใหม่ขุดได้แน่ แต่พอประเมินค่าใช้จ่ายออกมา ชาวไทยมิตรทราบไหมครับเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
หลักหมื่นล้านเหรียญสหรัฐ สมัยปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ถ้าเทียบเป็นเงินปัจจุบันนี่คือ มหาศาลชนิดที่ว่ารัฐบาลไทยตอนนั้นส่ายหัวเลย บอกว่าไม่มีปัญญาหาเงินมาสร้างได้แน่
โอ้โห หมื่นล้านเหรียญ แพงขนาดนั้นใครจะไปสร้างไหวล่ะคะ แค่คิดตัวเลขก็เหนื่อยแล้วค่ะ
ๆ นั่นสิครับ ข้ามมาอีกทีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมัยรัฐบาลคุณทักษิณ ก็มีการศึกษาอีกแนวทางหนึ่ง เรียกว่าแนว เก้า เอ อันนี้ผ่าน ห้า จังหวัดเลยนะ กระบี่ ตรัง พัทลุง นครศรีธรรมราช สงขลา ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เรียกชื่อใหม่ว่าคลองไทย
อ่า อันนี้เหมือนจะเคยได้ยินชื่อค่ะ คลองไทย
ใช่ครับ แต่ก็เจอปัญหาใหญ่อีก คือเส้นทางเดินไปผ่านป่าพลุควนเครง ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำสำคัญมาก ผลกระทบสิ่งแวดล้อมนี่รุนแรงแน่นอน แถมตอนนั้นยังมีเรื่องไม่ชอบมาพากล เรื่องทุจริตในมูลนิธิคลองไทยเข้ามาพัวพันอีก โครงการก็เลยเงียบหายเข้ากลีบเมฆไปอีกตามเคย
ฮะฟังแล้วเหนื่อยแทนเลยค่ะ สรุปคือไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน จะขุดตรงไหน ก็มีอุปสรรคใหญ่ ๆ มาขวางตลอด ไม่เรื่องเงิน ก็เรื่องการเมืองระหว่างประเทศ ไม่ก็เรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือความมั่นคง วนเวียนอยู่อย่างนี้จริง ๆ ค่ะ เหมือนละครน้ำเน่าเลย มีตัวร้ายมาขัดขวางตลอด
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับน้องนาย วนเวียนอยู่กับการขุดคลองนี่แหละครับ จนกระทั่งในยุคหลังๆ แนวคิดมันเริ่มเปลี่ยนไป เปลี่ยนจากการขุดคลองผ่ากลางแผ่นดิน ไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Land Bridge หรือสะพานเศรษฐกิจแทน
แลนด์บริดจ์ สะพานเศรษฐกิจ อ๋อ คือไม่ต้องขุดคลองแล้ว แต่ใช้วิธีอื่นเชื่อมสองฝั่งทะเลแทนอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ หลักการคือสร้างท่าเรือน้ำลึกขนาดใหญ่มากๆ สองฝั่งทะเลเลย ฝั่งอ่าวไทยที่จังหวัดชุมพร ตรงแหลมริ่ว และฝั่งอันดามันที่จังหวัดระนอง ตรงแหลมอ่าวอ่าง แล้วเชื่อมท่าเรือสองแห่งนี้ด้วยระบบขนส่งทางบกที่ทันสมัยสุดๆ แทนการขุดคลอง
แล้วเชื่อมได้อะไรบ้างคะ
หลักๆ ก็จะมีมอเตอร์เวย์ หก เลน แล้วก็มีรถไฟทางคู่ ซึ่งอันนี้สำคัญนะ จะมีทั้งรางมาตรฐานหรือ Standard Gauge ขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร อันนี้สำหรับขนส่งสินค้าโดยเฉพาะเลย วิ่งตรงเชื่อมสองท่าเรือ กับอีกระบบคือรางขนาด หนึ่ง เมตร หรือ meter gauge ที่เราคุ้นเคยกัน อันนี้เพื่อเชื่อมต่อกับระบบรางเดิมของประเทศสำหรับขนส่งผู้โดยสารและสินค้าอื่นๆ แล้วก็จะมีท่อส่งน้ำมันด้วย
อ๋อ คือสินค้าจากเรือใหญ่ฝั่งหนึ่ง ก็ยกขึ้นรถไฟหรือรถบรรทุกหรือส่งผ่านท่อ ข้ามมาอีกฝั่งอย่างรวดเร็ว แล้วค่อยลงเรือใหญ่อีกลำไปต่อแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับน้องนาย มีพื้นที่สำหรับเปลี่ยนถ่ายสินค้าแบบครบวงจรเบ็ดเสร็จในจุดเดียวด้วย เรียกว่า เอส อาร์ ที โอ Single Rooftop Operator ซึ่งโครงการ Land Bridge ชุมพรระนองนี่แหละครับ คือสิ่งที่รัฐบาลปัจจุบันชุดนี้กำลังผลักดันอย่างเต็มที่เลย เป็นนโยบายเรือธงเลยก็ว่าได้
แล้วโครงการเนี้ยมันใหญ่แค่ไหนคะพี่โอ ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้โห ใหญ่ยักษ์อลังการงานสร้างมากครับน้องนาย ประเมินมูลค่าโครงการไว้สูงถึง หนึ่ง ล้านล้านบาท
ฮะหนึ่งหนึ่งล้านล้านบาท
ใช่ครับ ล้านล้านบาทถ้วนๆ โดยจะใช้รูปแบบการลงทุนแบบ พี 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 หรือความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน Public Private Partnership คือให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุนและได้สัมปทานดำเนินการไปยาวๆ ห้าสิบ ปีเลย
โห
โครงการนี้เขาวางแผนให้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ หรือ เอส อี ซี Southern Economic Corridor ที่ครอบคลุมพื้นที่ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช หวังจะเชื่อมโยงกับ อี อี ซี ทางภาคตะวันออก และก็เชื่อมต่อไปยังกลุ่มประเทศบิมสเต็ก พวกประเทศรอบอ่าวเบงกอล และกลุ่ม จี เอ็ม เอส หรือประเทศลุ่มแม่น้ำโขงด้วยครับ
ฟังดูยิ่งใหญ่อลังการมากจริง ๆ ค่ะ แล้วตามแผนที่วางไว้เนี่ย เขาจะเริ่มสร้างกันได้เมื่อไหร่ แล้วจะเปิดใช้ได้เมื่อไหร่คะพี่โอ
ตามแผนที่รัฐบาลบอกนะครับ เขาตั้งเป้าว่าจะเร่งผลักดันกฎหมายพรบ เอส อี ซี ให้ผ่านสภา และก็ทำการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ Environmental Impact Assessment และที่สำคัญคือ อี เอช ไอ เอ Environmental and Health Impact Assessment ที่ดูเรื่องสุขภาพด้วย ให้เสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ปีหน้าเลยเหรอคะ
ใช่ครับ จากนั้นก็จะเปิดประมูลหาเอกชน หรือ อาร์ เอฟ พี Request for Proposal ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งเป้าเริ่มก่อสร้างได้ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และคาดว่าจะเปิดให้บริการเฟสแรกได้ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ
โห เร็วเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วข้อดีที่รัฐบาลบอกล่ะคะทำไมถึงต้องทุ่มเงินเป็นล้านล้านบาทสร้างโครงการนี้ มันมีข้อดีอะไรที่คุ้มค่าขนาดนั้นคะ
รัฐบาลนี่นำเสนอข้อดีไว้เยอะแยะเลยครับ หลักๆที่เขาชูเลยก็คือบอกว่า Land Bridge จะเป็นทางเลือกใหม่ในการขนส่งทางทะเล เลี่ยงช่องแคบมะละกาที่ตอนนี้แออัดมาก เรือผ่านปีละตั้ง เก้าหมื่น ลำ เขาบอกว่าใกล้จะเต็มความจุแล้วในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม พอดี
อ๋อ คือเราจะเป็นทางลัดใหม่ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ เขาอ้างว่า Land Bridge จะช่วยลดเวลาขนส่งสินค้าได้ถึง สี่ถึงห้า วัน แล้วก็ลดต้นทุนโลจิสติกส์ได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ต้องวงเล็บไว้นะครับว่าเป็นตัวเลขที่รัฐบาลอ้าง
ลดเวลา สี่ถึงห้า วัน ลดต้นทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ แล้วก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภาคใต้ให้โตพรวดพราด จากเดิมโตปีละ สองเปอร์เซ็นต์จะกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ดัน จี ดี พี ทั้งประเทศให้โตได้ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์สร้างงานได้อีกมหาศาล สองแสนแปดหมื่น ตำแหน่ง แบ่งเป็นที่ระนอง หนึ่งจุดสาม แสน ชุมพร หนึ่งจุดห้า แสน ตำแหน่ง ดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ ตอนนี้ก็อ้างว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง ดี พี World จากดูไบ จีน ญี่ปุ่นสนใจ แล้วก็จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นฮับ หรือศูนย์กลางโลจิสติกส์ที่สำคัญของโลกไปเลย
โห ฟังแต่ข้อดีนี่มันดูดีมากๆเลยนะคะพี่โอเหมือนกับสวรรค์ของการพัฒนาเลย แต่แต่ไอ้ตัวเลขลดเวลาได้ สี่ถึงห้า วัน ลดต้นทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมันฟังดูดีเกินจริงไปหน่อยไหมคะ เหมือนเวลาเราไปซื้อของแล้วคนขายบอกแต่ข้อดีข้อดีข้อดีสารพัดเลยจนเราเริ่มแบบ เอ๊ะมันจะดีขนาดนั้นจริงๆเหรอ มันมีอะไรที่เรายังไม่รู้หรือเปล่า
นั่นแหละครับน้องนาย ไอความรู้สึก เอ๊ะเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นของดราม่าของเสียงคัดค้าน และความกังวลจากหลาย ๆ ฝ่าย ที่เราจะมาเจาะลึกกันต่อในช่วงต่อไปของไทยมิธเล่าฮิสตอรี่นี่แหละครับ ว่าความจริงอีกด้านมันเป็นยังไง เอาล่ะครับชาวไทยมิธ หลังจากที่เราฟังข้อดีฟังความฝันอันสวยหรูที่รัฐบาลวาดไว้เกี่ยวกับแลนด์บริดจ์ไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลามาฟังเสียงอีกด้านกันบ้างครับ กับข้อกังวล ข้อโต้แย้ง และเสียงคัดค้านโครงการมูลค่าล้านล้านบาทนี้ ซึ่งต้องบอกว่ามีเยอะมาก ประเด็นแรกเลยที่ถูกตั้งคำถามหนักที่สุดใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจนี้แหละครับ
ใช่เลยค่ะพี่โอ ประเด็นเรื่องลดเวลาลดต้นทุนที่ฟังดูดีเกินจริงนั่นแหละค่ะ มันมีใครออกมาแย้งหรือให้ข้อมูลอีกมุมบ้างไหมคะ
โอ้โห มีเพียบเลยครับน้องนาย ทั้งผู้เชี่ยวชาญในวงการเดินเรือจริง ๆ พวกอดีตกัปตันเรือ ทั้งผู้ประกอบการโลจิสติกส์ ทั้งสภาหอการค้า หรือสรท สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย เขาออกมาให้ข้อมูลแย้งเลยครับว่า ไอ้ที่บอกลดเวลาได้ สี่ถึงห้า วันเนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะลดได้น้อยมาก อาจจะแค่ หนึ่งถึงสอง วัน หรือบางทีอาจจะช้ากว่าเดิมด้วยซ้ำไป
หา ช้ากว่าเดิมเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
เพราะอะไร เพราะการขนส่งผ่านแลนด์บริดจ์มันต้องมีการขนถ่ายสินค้าขึ้นจากเรือใหญ่ ลงรถไฟหรือรถบรรทุก แล้วพอข้ามฝั่งไปก็ต้องขนขึ้นเรือใหญ่อีกลำ ไอกระบวนการยกขึ้นยกลงสองรอบเนี่ย double handling มันเสียเวลาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ เขาประเมินกันว่าต้นทุนต่อเที่ยวเรืออาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไม่ใช่ลดลง อาจจะเพิ่มถึงเที่ยวละ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาท ในขณะที่การเดินเรือผ่านช่องแคบมาลากา ถึงจะอ้อมหน่อย แต่มันฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมขนถ่ายอะไรตรงนี้
โอ้โห นี่มันหนังคนละม้วนเลยนะคะ จากลดเวลา สี่ถึงห้า วัน กลายเป็นอาจจะเพิ่มเวลา จากลดต้นทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็นอาจจะเพิ่มต้นทุนเที่ยวละหลายร้อยล้าน นี่มันเหมือนกับซื้อรถที่เซลล์บอกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ แต่พอเอามาขับจริง โอ้โห ซดน้ำมันยังกับเททิ้งเลยนะคะเนี่ย
<laughs> เปรียบเทียบได้ชัดเจนมากครับน้องนาย แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังมีคำถามเรื่องความต้องการใช้ demand อีกว่าที่คาดการณ์ว่าจะมีเรือมาใช้เยอะแยะเนี่ย มันจะจริงเหรอ เรือสินค้าเขาจะยอมเปลี่ยนเส้นทาง เสียเวลา เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพื่อมาใช้ Land Bridge จริง ๆ หรือ ปริมาณตู้สินค้าในภาคใต้บ้านเราเองก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ปีหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า แสนตู้เท่านั้น ส่วนใหญ่เขาก็ไปใช้ท่าเรือแหลมฉบัง หรือไม่ก็ข้ามไปใช้ท่าเรือปีนังที่มาเลเซียอยู่แล้ว
แล้วตัวเลขที่รัฐบาลคาดการณ์ล่ะคะ ที่บอกว่าจะเริ่ม สี่ ล้านตู้ต่อปี โตไปถึง สี่สิบ ล้านตู้ต่อปี
มองว่ามันอาจจะเอ่อสูงเกินจริงไปหรือเปล่า เป็นการตั้งเป้าที่มองโลกในแง่ดีเกินไปไหม หรือที่เขาเรียกกันว่า demand fake คือสร้างตัวเลขความต้องการปลอมๆขึ้นมาหรือเปล่า เราต้องไม่ลืมบทเรียนจากโครงการท่าเรือน้ำลึกที่เคยศึกษาแล้วล้มไป อย่างท่าเรือบากบาราที่สตูล หรือท่าเรือสงขลาแห่งที่สองนะครับ แถมยังมีผลการศึกษาเก่าๆของจุฬาที่ทำให้สภาพัฒน์ก็เคยสรุปออกมาแล้วว่า โครงการลักษณะนี้ไม่คุ้มค่า ทาง ที ดี อาร์ ไอ โดยเฉพาะดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชก็เคยออกมาเตือนแล้วว่า ให้ศึกษาบทเรียนจากอภิมหาโปรเจกต์ที่เคยล้มเหลวในอดีตให้ดีๆ ก่อนตัดสินใจ
ฟังดูน่ากังวลเรื่องความคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แล้วเรื่องเงินลงทุน หนึ่ง ล้านล้านบาทล่ะคะ ในภาวะที่หนี้สาธารณะเราก็สูงอยู่แล้ว มันจะเสี่ยงเกินไปไหมคะพี่โอ
นั่นก็เป็นอีกประเด็นใหญ่ครับ คือความเสี่ยงด้านการลงทุน งบประมาณมหาศาลขนาดนี้ หนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์การคลังของประเทศที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักหนี้สาธารณะเราตอนนี้ก็ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แล้ว รูปแบบการลงทุนที่เป็น พี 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 ให้เอกชนมาร่วมทุนเนี่ยคำถามคือใครจะเป็นคนรับความเสี่ยงหลัก ถ้าโครงการมันไม่เป็นไปตามเป้าจริง ๆ ถ้าไม่มีเรือมาใช้ตามที่คาดการไว้ รัฐบาลหรือสุดท้ายก็คือพวกเราประชาชนผู้เสียภาษี จะต้องเข้าไปแบกรับภาระหนี้ หรือเข้าไปอุ้มเอกชนหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนเลยครับ
โห ยิ่งฟังยิ่งกังวลเรื่องเงินจริง ๆ ค่ะ แล้วผลกระทบด้านอื่นล่ะคะพี่โอ ที่น่าห่วงไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ
คือผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม อันนี้ต้องบอกว่ากระทบหนักหน่วงแน่นอนครับ อย่างแรกเลย การสร้างท่าเรือน้ำลึกสองฝั่งต้องมีการถมทะเลเป็นพื้นที่มหาศาล ฝั่งชุมพรนี่เกือบ หกพัน ไร่ ฝั่งระนองอีก เจ็ดพัน กว่าไร่ น้องนายลองนึกภาพพื้นที่ขนาดนั้นในทะเลหายไปดูสิครับ มันกระทบอะไรบ้าง แน่นอนว่าต้องมีการขุดลอกร่องน้ำลึก ต้องสร้างเขื่อนกันคลื่นยาวเป็นกิโลกิโล ซึ่งมันจะไปเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศทางทะเลอย่างรุนแรง กระทบทั้งแนวปะการัง แหล่งหญ้าทะเล ซึ่งสำคัญมาก เพราะมันเป็นทั้งบ้านและแหล่งอาหารของพยูน สัตว์สงวนหายากของเรานะครับ
พยูน
ใช่ครับ แล้วยังกระทบต่ออาชีพประมงพื้นบ้านของชาวบ้านในพื้นที่อีก แล้วไอ้หินดินทรายที่จะเอามาถมทะเลมหาศาลขนาดนั้นมาจากไหน ก็ต้องไประเบิดภูเขาในพื้นที่จังหวัดชุมพร คาดกันว่าอาจจะต้องใช้หินจากภูเขาถึง ห้า ลูก
ระเบิดภูเขาห้าลูก โอ้โห
ยังไม่หมดครับ ที่ตั้งของท่าเรือทั้งสองฝั่ง ทั้งแหลมอ่าวอ่างที่ระนอง และแหลมริ่วที่ชุมพร มันอยู่ใกล้กับพื้นที่อนุรักษ์ที่สำคัญมากๆ ทั้งอุทยานแห่งชาติทางทะเล พื้นที่คุ้มครองทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศ หรือแรมซาไซต์แล้วก็แนวป่าชายเลนที่ยังอุดมสมบูรณ์มาก
แล้วเส้นทางเชื่อมทางบกล่ะคะ พวกมอเตอร์เวย์ รถไฟ
อันนั้นก็กระทบหนักไม่แพ้กันครับ เพราะเส้นทางมันต้องตัดผ่านพื้นที่เกษตรกรรมที่สำคัญ โดยเฉพาะสวนทุเรียน ซึ่งชุมพรนี่เป็นแหล่งผลิตทุเรียนอันดับสองของประเทศเลยนะครับ รองจากจันทบุรี ยังมีสวนปาล์มน้ำมัน สวนผลไม้อื่น ๆ อีกเยอะแยะ แล้วก็ต้องผ่านพื้นที่ป่าไม้ ผ่านแหล่งน้ำสำคัญของชุมชนอีก ด้วยผลกระทบที่มันดูรุนแรงและกว้างขวางขนาดนี้แหละครับ เลยมีเสียงเรียกร้องจากภาคประชาสังคม จากนักวิชาการว่าก่อนที่จะตัดสินใจเดินหน้าโครงการเนี่ย ควรจะต้องมีการทำ เอส อี เอ หรือการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ Strategic Environmental Assessment ก่อนไหม ซึ่ง เอส อี เอ เนี่ยมันจะมองภาพรวมผลกระทบสะสมในระยะยาว และพิจารณาทางเลือกอื่น ๆ ที่รอบด้านกว่าการทำแค่ อี ไอ เอ หรือ อี เอช ไอ เอ ที่มักจะทำแยกเป็นส่วน ๆ ของโครงการไป
โห ฟังแล้วใจหายเลยค่ะพี่โอ ทะเลสวยๆ พะยูนปะการังที่เรารักเราหวงแหน สวนทุเรียนสวนผลไม้ที่เป็นชีวิตของชาวบ้าน อาจจะได้รับผลกระทบหนักมากจริง ๆ นี่ น้องนายเพิ่งรู้รายละเอียดพวกนี้แบบลึกๆเลยนะคะ รู้สึกเป็นห่วงมากๆเลยค่ะ
ยังไม่หมดครับน้องนายยังมีผลกระทบด้านสังคมอีก ทั้งเรื่องการเวนคืนที่ดิน ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีจำนวนมาก กระทบต่อที่อยู่อาศัยที่ทำกินของชาวบ้านโดยตรง แล้วก็มีประเด็นเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนด้วยครับ ที่คนในพื้นที่อย่างกลุ่มเครือข่ายรักพะโต๊ะ หรือกลุ่มอื่น ๆ เขารู้สึกว่ากระบวนการรับฟังความคิดเห็นที่ผ่านมา มันเหมือนทำไปตามพิธี ไม่ได้โปร่งใส ไม่ได้รับฟังเสียงของพวกเขาอย่างแท้จริง ไม่ได้ให้พวกเขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ โครงการที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเลย
น่าเห็นใจชาวบ้านในพื้นที่มากๆเลยนะคะ แล้วเรื่องการเมืองระหว่างประเทศล่ะคะพี่โอ มันจะมีผลกระทบอะไรตามมาอีกไหมคะ
อันนั้นก็เป็นอีกมิติที่ต้องพิจารณาครับ คือประเด็นด้านภูมิรัฐศาสตร์ มีการตั้งข้อสังเกต หรือตั้งคำถามกันเยอะว่าทำไมประเทศจีนถึงดูสนใจโครงการนี้เป็นพิเศษ เป็นแค่เรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน หรือมันมีนัยยะทางภูมิรัฐศาสตร์ แอบแฝงอยู่ด้วยหรือเปล่า เช่น ต้องการควบคุมเส้นทางเดินเรือสำคัญ หรือขยายอิทธิพลในมหาสมุทรอินเดีย แล้วถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นจริง มันจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านอย่าง สิงคโปร์ มาเลเซีย หรือแม้แต่ประเทศมหาอำนาจในภูมิภาคอย่างอินเดีย ที่อาจจะกังวลเรื่องบทบาทของจีนในมหาสมุทรอินเดียอย่างไรบ้าง เรื่องพวกนี้ละเอียดอ่อนมากครับ พี่ลองเปรียบเทียบง่ายๆนะครับน้องนาย การที่เราจะสร้างแลนด์บริดจ์เนี่ย มันก็อาจจะคล้ายๆ กับการที่เราอยากจะสร้างทางด่วนพิเศษส่วนตัว ตัดผ่านสวนทุเรียนหลังบ้านเพื่อนนะครับ เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันสะดวกเรานะ ประหยัดเวลาเรา แต่การสร้างทางด่วนนั้น มันจะไปกระทบสวนทุเรียนของเพื่อนเรายังไงบ้าง มันจะไปกระทบวิถีชีวิตเขาความรู้สึกเขายังไง แล้วเพื่อนบ้านคนอื่นๆ ที่มองอยู่เขาจะรู้สึกยังไงกับเรา มันมีหลายมิติ มีผลกระทบเป็นลูกโซ่ที่เราต้องคิดให้รอบคอบมากๆจริง ๆ ครับ
โอ้โห เปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะพี่โอ มันซับซ้อนแล้วก็มีผลกระทบที่เกี่ยวโยงกันเยอะกว่าที่น้องนายคิดไว้ตอนแรกมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับน้องนาย โดยสรุปแล้วเนี่ย โครงการคอคอดกระที่พัฒนามาสู่แลนด์บริดจ์ในปัจจุบันนี้ มันเป็นความฝันเก่าแก่ที่เกิดจากข้อได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ หรือทำเลที่ตั้งอันเป็นต่อของเราจริง ๆ แต่ตลอดระยะเวลา สามร้อยสี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมา มันก็ถูกขัดขวางด้วยปัจจัยที่ซับซ้อนมาตลอด ทั้งเรื่องเงินทุน เทคโนโลยี การเมืองภายในประเทศ แล้วก็การเมืองระหว่างประเทศ จนกระทั่งมาถึงรูปแบบของ Land Bridge ในปัจจุบัน มันก็ยังต้องเผชิญกับคำถามใหญ่ ๆ ที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน ทั้งเรื่องความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจที่ยังเป็นที่ถกเถียง ผลกระทบใหญ่หลวงต่อสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตของผู้คน มันถือเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญครั้งใหญ่มากๆของประเทศไทยจริง ๆ ครับ
ฟังพี่โอเล่ามาทั้งหมดแล้ว ทั้งประวัติศาสตร์ ทั้งข้อดี ทั้งข้อกังวลคำถามสำคัญที่มันวนเวียนอยู่ในหัวของน้องนายตอนนี้ แล้วก็อยากจะชวนชาวไทยมิธทุกคนคิดตามไปด้วยกันก็คือไอ้ความฝัน สามร้อยสี่สิบสี่ ปีที่พี่โอเล่ามาเนี่ย มันกำลังจะกลายเป็นจริงในยุคของเรา หรือว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นฝันร้ายที่อาจจะกลายเป็นหายนะชาติ อย่างที่ชื่อตอนของไทยมิธเล่าฮิสตอรี่วันนี้เราตั้งไว้ก็ได้ ไอ้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เขาบอกว่าจะได้มากมายมหาศาลเนี่ย มันคุ้มค่าจริงหรือเปล่าคะ กับธรรมชาติ กับวิถีชีวิต กับสิ่งที่เราอาจจะต้องสูญเสียไปอย่างถาวร มันมีราคาที่เราต้องจ่ายซ่อนอยู่อีกเท่าไหร่ ที่เราอาจจะยังมองไม่เห็น หรือยังไม่ได้พูดถึงกันหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ต้องขบคิดกันอย่างหนักเลยครับ น้องนาย และไทยมิธของเราก็อยากจะชวนชาวไทยมิธทุกคนเลยนะครับ หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลจากไทยมิธเล่า History ทั้งสองด้านในวันนี้แล้ว คุณคิดว่าโครงการ Land Bridge นี้ ควรจะไปต่อ หรือว่าควรจะพอแค่นี้ เพราะอะไร อยากให้มาช่วยกันแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ข้างล่างนี้หน่อยนะครับ เรื่องใหญ่ระดับประเทศแบบนี้ เสียงของพวกเราทุกคนมีความหมายครับ เราต้องช่วยกันคิด ช่วยกันมอง ช่วยกันหาข้อมูลให้รอบด้านที่สุด เพื่ออนาคตของบ้านเราเองครับ และแน่นอนครับ ถ้าชื่นชอบการเจาะลึกประเด็นสำคัญสำคัญแบบถึงแก่นถึงรากถึงประวัติศาสตร์ แบบฉบับของไทยมิธเล่า History ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อเรื่องราวเหล่านี้ไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้รับรู้ข้อมูลด้วยกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลย กดติดตามช่องไทยมิธของเราเอาไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดทุกการขุดคุย ทุกการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์และปัจจุบันที่คุณอาจไม่เคยรู้ หรืออาจถูกทำให้ลืมเลือนไปสำหรับวันนี้พี่โอและน้องนายต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ